วันนี้เข้าอู่คืนแล้วครับวันนี้ สวัสดียามบ่ายครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube
เอฟเฟกต์เข้าตัวดิ
ทุกท่านครับฮะ อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ
ไม่ทันได้ปิดซาวเลย
โอ้กำลังเพราะเลย
เดี๋ยวก็ปิด
สวัสดีครับ
สวัสดีโอ
เพราะไปเพราะมาบิน
สวัสดีทั้งสองท่านจ้า
สวัสดีค่ะ
อังเก็บ โอ้อังเก็บสลบ
ตลก
ในโควิดนี่
ติโท
ไปเมื่อวาน
เดี๋ยวจับไว้ก่อน
วัววัว
เดี๋ยวจับไว้ก่อน
วัววัว โควิดเนาะวัวอะไรบอก
เดี๋ยวจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนติดจะได้ติดด้วยกันไปเลย
อ่ะ พี่
ที่เนี่ยทุกวันเนี้ย
โคสีขาวนะ
โคสีขาวเหรอ มีแต่โคโยตี้อ่ะเห็นไหม บอกว่าพาไปด้วยแล้วไม่ไปนี่
อยากไปจน
นี่
ไหนเนาะน็อตอีกตัวนึง
โอ้ติดตั้ง เพลาลอยโอ้ถับเพลาลอย
อันนี้จะไปไหนวันนี้
เพลา วันนี้จะไปเมืองหน่อย
ทำอะไร
ไปซื้อหญ้า เทียมที่ไหนมีขายบ้างหญ้าเทียม
ไม่ทำไมมันเสียง หญ้าเทียมอ๋อปลูกนะ
ครับ
ปลูกให้งัว
เข้าโรงรถ แล้วครับ
ปั๊มนี่ไม่รอดแล้วนี่
ไหนตามนี้นะ ไม่รอดแน่นอนใช่ไหม
ไม่รอดแน่นอน
เนาะ
ดูจากสภาพ
เช็คในเช็คอะไรเอามาถอดมาขัดใช่ไหม
ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันบ้างทำไม
แต่ไม่เกินความสามารถของสายันหรอก
ถ้าเกินก็ยกใหม่
ก็คือ ถ้าเกินก็เอายกลูกหนึ่งนั่นขึ้นไงโอ้ได้โอ้ได้อยู่เนาะ
มันเป็นสองลูกเลย
ฮะ
เป็นสองลูกเลย
ยังไง
มัน
เอาทั้งสองเลยนะ
ครับ
กำเวียน
แต่อย่างฝั่งนี้เดินหน้ามันไม่เดิน มันเดินน้อยมันไม่มีแรงแต่ถอยหลังไป
แต่ถอยหลังเร็ว
แต่ฝั่งโน้นเดินหน้าไปแต่ถอยหลังไม่ค่อยไป
no
ก็มันสลับกันไงใส่สลับกันแต่ถ้าเกิดว่า ต่อสายเหมือนกันทุกอย่างก็เป็นเหมือนกันเลย
นะ
ครับ
แล้วเป็นกับปั๊มหรือว่ามันเป็นกับอะไรล่ะ
กับปั๊มนี่แหละ น่าจะเป็นว่าชุดตัวนี้หรือเปล่า ต้องขึ้นอยู่ control ตัวนี้
อีตัน
ต้องถอดตัวนี้
ธรรมดามันแรงเนาะอีตันนะ
มันก็แรง ไอ้ปล่อยก็แรง
อีตันอีตัน ตอน ปีที่แล้วผมเคยถอดนะ ถอดฝานี่แหละ แค่ถอดไปมาเปลี่ยนซีลเนี่ย ไอซีลตรงนี้อะไรนี่ ถอดมาเปลี่ยนซีล พอประกอบเข้าไปคืนไม่เดิน โอ้ แค่ถอดตรงนี้เอง อันนี้ก็ใส่แล้วนะ ประกอบเข้าไปคืนไม่เดินครับ ยับจะนับ
อ๋อมัน19เมื่อวานเหมือน
เลยต้อง ถอดให้เท่าเกตบอกให้เท่าเกตถอดออกใหม่ครับถอดออกใหม่แล้วก็ ใส่ไปกินใส่อะไรให้ดีๆอ่ะ ใส่ไปคืนเดินเฉย เปลกเอาใจยากอยู่ถ้าไม่คนไม่เข้าใจก็ <coughs> ยากอยู่เหมือนกันนะเนาะเกือบได้ถอดไปร้านอ่ะ
คนไม่เข้าใจ
แค่ถอดมาแล้วใส่ประเก็นใหม่ตัดประเก็นใส่ใหม่นะ
ไม่เดินเลย
ไม่เดินเลย โอ้โห
น้ำมันยังทันเข้าเลย
หรือว่าเนาะลม เรายังไม่ได้ไล่ลมน้ำมันหรือเปล่า
มันกันนี่แหละนี่มันเป็นแค่สาย
รออยู่นี่แหละยายไปแป๊บเดียวเดี๋ยวยายก็มา
ขึ้นแค่วนหากันแค่นี้ พอแต่น้ำมันพอแต่กาวไปอุดมันก็ไม่เดิน
อ๋อ
แค่กาวไปอุดเอง
อีนั่งกินหมากเหรอ
มันไม่เดินเลย
ไม่ถ้าพูดถึงไล่ลมเนี่ยยังมีลมมันยังเดินได้เลยใช่ไหม
มันแค่สายกลับพี่
อ๋อสายกลับ
ครับสายกลับ
อ๋อถ้าเราต้องดูที่สายนี่ใช่ไหม นี่ไง สาย น่าจะไม่มีปัญหาหรอกเนาะสาย
ครับ เหมือนเดิมแข็งเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
แข็งตามเมื่อวานนะ เดี๋ยวลองใส่อย่างนี้ดูก่อน
โอ้ปั๊มยกคอมันรั่วเลยเนาะ
รั่วแรงต้องเปลี่ยนซีลลูกกลางคืนมันไหลจอกๆเลย เต็มเลย
จับล้าง
ยิงมันซึมแต่แรกแล้ว
นะ
ก็เอาไปทำตัวนี้ก็เปลี่ยนซีลใหม่
ก็บอกนี่นะ
ครับ เอาไปสองตัวเลย
ให้เขาเปลี่ยนให้บอก
ครับไม่ต้องถอดวัดนะพี่
อ๋อ
แล้วก็ตัวนู้นก็เปลี่ยนซีลคอก็หายละ ตัวนู้นก็ต้อง เอาเป็นแบบเหมือนกัน
ตัวยกคอนะ โอ้โห คอได้สูงดีมากเลยเนาะ
ไหลเกิน
ยกปากได้สูงอ่ะ
สูง ยก อีกก็สูงกว่านี้
อันนี้ยังไม่สุดบ่
ยังไม่สุด
โอ้
เดี๋ยวผมจะทำแค่มันชนบัลลังก์ก็พอ เนาะ เดี๋ยวว่าทำขาแบบบนนี้เลย เดี๋ยวว่ายกก็ให้มันชนนี่ตึมตัวนี้ก็คือหยุดเลยอย่างเงี้ย
ให้มันสุดกระบอกใช่ไหมหรือว่าให้มันชนเลย
ให้มันชนก็พอแล้ว
อ๋อ
ทำเป็นเหล็กรองเงี้ยมันชนโอเคยกมาก็ชนตึ้งตัวนี้ก็โอเคพอ
<laughs> ถ้าไม่พอก็
นี่
<laughs> มีหักอ่ะ
นี่ครับ แค่นั้นเลยแล้วรถเกี่ยวถ้าเกิดยกจริงๆก็หน้ากากก็ไปหมดเลยกลับมันยุบรอบหนึ่งแล้ว
นะ <laughs>
สูงเหมือนกันรถเกี่ยว แต่นี่ผมเผื่อเอาลงตั้ง เป็นคืบเลยนะกระบอกอะช่วงเอาลงอีกนะ
นะ ยังสูงอีก
ครับ ผมคิดว่ามันจะต่ำ เชื่อแต่มันจะเท่าวันนั้นแหละวันที่เรายกวันนั้นวันแรกนะ จะโล
งั้นก็ตอนใส่เราก็ต้องดึงให้สุดแล้วเนาะ ดึงสุดตรงไหนก็หาระดับเอาหาระดับคอเอาทีนี้
ผมคิดว่ามันจะสูงขนาดนี้
<laughs>
อันนี้แหละพอดีเลย เวลาลงต่ำก็วางลงนี่ก็ยังเหลืออีกตั้งเป็นคืบให้ลงได้อีก
อืม
นี่ก็โอเคแล้ว เราจะทำบัลลังก์เขาได้เสร็จ ถ้าได้เสร็จวันนี้ก็ได้ทำบัลลังก์วันนี้
อ๋อทำเพลาเนี่ยนะ
ครับ
แล้วจะฝากมาจากตรงไหนตกลงแล้ว
เอาจากทางปั๊มนี่ดีกว่า
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ฝากมานี่เลย แล้วรอบมันยังไงรอบมันซ้ายมันขวายังไงได้ไหม
สำหรับนี่ก็ปกติเลยตามนี่เลย
ฝากมา นี่ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้ก็ตั้งตรงไหนอ่ะหรือว่า อ๋อ
โค้ง
วนเอาเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ สายพานเส้นเดียวหรือว่าสองเส้น
จะดูก่อน สองเส้นก็ได้เส้นเดียวก็ได้
อืม
มันเกี่ยวกับเราทดรอบเดี๋ยวทดรอบได้เบามันเส้นเดียวมันก็ไหวครับ
เนาะ อ๋อ นี่ก็จะฝากมาตรงนี้เลยครับ เพลาลอย เพลาชุดปั๊มนี่แหละมาหาคอ ก็แปลว่า แล้ว แปลว่าสตาร์ทแล้วเราต้องทำลูกเตะอะไรไหม
ทำอย่างนี้
อ๋อทำตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ทำลูกเตะ พอ
ซื้อกระบอกลมมาใส่มั่งเลย
อ๋อใส่กระบอกลมมาต้นเดียวนะเนาะ
บอกลมติดตรงนี้เหรอให้มันดึง
แล้วเวลาเราขึ้นเราลงอ่ะ
ขึ้นลงก็ถ้าเราตั้งตำแหน่งนี้ได้องศาดีมันก็ได้
อืม
ครับขึ้นลงก็เหมือนเดิม
อ๋อขึ้นลงนี่อยู่ที่เดิมใช่ไหม
ครับ ขึ้นลงก็มันก็วิ่งมานี่แต่ว่าถ้าเราตั้งองศาได้มันก็จะตึงตลอด
อืม
ครับ ถ้าเราตั้งไม่ได้ก็เวลาลงจะหย่อนหรือไม่ก็เวลาขึ้นจะตึงมากอะไรอย่างนี้ครับ
อืม อืม
อันนี้ใส่เพลาเราต้องเอาสายพานมาใส่ดูก่อนเนาะใส่แล้วก็ยกขึ้นยกลงดูก่อน
เนาะ
ครับว่ามันได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ต้องขยับหา
ครับ ขยับตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
วันนี้น่าจะเสร็จอยู่เนาะชุดนี้ น่าจะนะ
น่าจะ
ชุดอัดก็ไม่มีปัญหาแล้วเนาะ
ครับ
ใช้ได้ไทยแลนด์นะครับ
เดี๋ยวจะทำที่วางเชือก
ทำที่วางเชือก
ครับ วางเชือกน่าจะข้างหน้าตรงนี้เลย
อ๋อ
หลังคนขับจะได้มองเห็นง่ายๆ
อืม โอ้โห สุดยอดเลยครับ วกวกอยู่คนเดียวครับสองคนเจ๊เขียว เจ๊เขียวดูโลก
ก็ไปจากระยอง
นี่
เสริมสวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยโอ้โห
เสริมสวย
หัดให้ลูกแต่น้อยเลย
จะเปิดร้านเสริมสวยด้วยวันเนี้ย
ดี เดี๋ยว
หรือเป็นเพราะ control มั้งตัวนี้แหละมั้ง
เออโคตรรอ
ยังไงไม่รู้อะ
โคตรรอ
แล้วไม่ก็เป็นเพราะเพจนี่ก็
อืม
ต้องรื้อดู
สายันเคยถอดไหมอีตัน
แต่ว่าคนทำไม่ได้นะ
ยังไม่เคยถอดเลยอีตัน
แต่มันก็ดูไปมันก็คล้ายกันแหละเนาะ
ถ้ามันทำไม่ติด
คล้ายกันอยู่
ถ้ามันทำได้
เพียงแค่รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกัน
อาหารทำไม่ติด
<laughs>
ผมก็ไม่เคยถอดหรอก เคยถอดแต่ฝานั่นแหละ
นั่งเลยกินกัน
ยกขึ้นยกลงนี่ลำบากเลย จะถอดบนนี้หรือจะยกลงนี่เนาะ
ยกลงแล้วง่ายเนาะ
หรือสายหรืออะไรพวก
อืม
สายเยอะแยะเลยเนาะ สายชุดนี้ก็ต้องถอดหมดเลยด้วย
<laughs>
โอ้ ว่าจะถอดอันนั้นแล้ว เห็นมันตอนแรกมันปั่นมันเดินได้เนาะ
อืม เลยยังไม่ได้เช็ค
ครับแค่แต่น้ำมันมันขาดอะไรอย่างนี้
ครับ
แต่พอเอาจริงๆแล้วมัน ถ้าดันให้มันเดินเลยมันไม่เดินนะ
นะ
ครับ มันร้องมันไม่เดินเลย
อืม
น่าจะเพจลายเพราะ แต่ก็ดันถอยนี่ไม่ต้องพูดถึงดันถอยมันถอยเลยนะ แต่ว่าดันอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละ
เร็วด้วยเนาะ ดันถอยนี่ โอ้โห แรงดีมากเลย
มันแค่สลับกันเฉยๆถ้าเกิดว่าสลับสายกันมันก็เท่ากับว่า เดินหน้าได้ถอยหลังไม่ได้พูดถึงครับ
ครับ
แต่นี่ว่าที่มันเดินหน้าเดินอะไรเข้าได้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันประคองไงประคองให้ช่วยกันเดินไงครับ
อ่า ช่วยอืมแต่ถ้า
มันเดินได้
สลับสายให้เดินหน้าด้วยทั้งสองก็
เหมือนกันครับนั่นแหละ
ไม่ไปเลยใช่ไหม
ไม่ไปเลยไม่มีแรงเลย
อืม อันนี้ตัวหนึ่งมีแรงไอ้ตัวหนึ่งเดินหน้าเนาะ ตัวนี้เดินหน้าได้
ครับ ตัวนี้ถอยหลังได้ตัวนู้นน่ะเดินหน้า
ตัวนี้เดินหน้าไม่ได้เออ อ๋อ
ตัวนู้นเดินหน้าได้แต่ถอยหลังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม ตัวนี้นะ
ครับแต่ก็พอถอยได้
ครับ
พอช่วยเหลือตัวเองได้
แต่มันไม่แรงเหมือนในเวลาเราไปหน้าเนาะ
ครับ แต่ตัวนี้ถอยหลังก็ได้อยู่
อ่า
แต่ว่าไปหน้านี่ถ้าดันแต่มันไม่ไปเลย
นะ
ถ้าดันอย่างนี้ไม่ไปเลยนะร้องแงะเลย
ต้อง อันนี้ช่วย
ครับต้องประคองตัวนี้ช่วย
อืม
ต้องรื้อดู
น่าจะต้องรื้อดูครับ
ถอดไปเลยพวกบล็อกพวกอะไรไปหมดนะ
<laughs>
สวยเลย ยกใหม่เลยลูกละหมื่น
สวยเลย
ไม่แพงแล้วนี่
นะ
ครับ
สั่งมาอีกไป2 ลูก
ใส่เลยนะ
เนาะ
มันใส่ได้กินไม่ดีป่ะ
ใส่ได้กินเลยทั้งหมดอ่ะ
แต่ก็ว่าอีตันมันแรงนะมันยังไงผมก็ยังไม่เคยใช้ในอยากใช้
แรงนะ โอ้ถ้าใส่นี่ปรับตำแหน่งใหม่นะ จัดตำแหน่งใหม่นี่แจ่มเลยนะโล่งเลยแหละตรงเนี้ย
ใส่ไอ้นี่นะไอ้ ชุดหน้ามาเลยนะ ชุดหน้าส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นี่
ยังไงครับ
นี่มันจะซึมอย่างนี้
อ๋อมันเหมือนกับมันหักใช่ไหมมันดึงใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ตัวซีลนี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่ด้วยเลย แต่ก็ถอดเช็คดูแล้วนะมันก็ไม่ได้
เออเนาะแต่ถ้าอย่างนี้มันจะดีกว่านะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้มันฉุดอยู่ตรงนี้ไงมันมีลูกปืนอยู่
ครับ
มันไม่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรโหนคอเนาะ
มาโห นคอ ครับ
มันจะเป็นบูทบ่ตัวนี้
เป็นลูกปืนเหมือนกัน
ลูกปืนบ่
ครับลูกปืน
ตรงคอนี่นะ
ครับ ลูกปืนตัวใหญ่
ถ้าอย่างนี้มันก็ดีอย่างนะ เนี่ย ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับ อย่างนี้มันก็ดูไปอาจจะซับซ้อนหน่อยนะ แต่ มันใช้งานได้ยาว ถ้าอย่างนี้มันโหนตรงเลยเนาะ
โหตรงเลย
มันเหมือนกับแบบบังคับดึงตัวเนี้ย
ครับ
แล้วทำให้มันรั่วครับ ลูกตรงซีลแล้วลูกปืนนี้มันรั่วได้ นี่ก็ซึมอยู่บ่
ซึม ต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนซีลใหม่
ต้องเปลี่ยนซีลใหม่
ถ้าไม่หายก็เป็นเพราะสายกลับ ครับ
สายมันช้าใช่ไหม
ที่กลับช้าหาที่ไปไม่ได้ก็ออก ครับ ไม่คอยดูก่อน
คอยดูก่อน เอาอย่างอื่นให้เสร็จก่อนเนาะ โอ้ใช่ฟางเขาจะอัดหมดก่อนนี่เนี่ย
ฟังที่นู่นนะ อัดโบอัดหมดเร็วเด้ อัดหมดไป ทำอยู่คนเดียวนะ
ไม่ถ้ามันก็ ดูไปก็ ยังเหลือไม่เท่าไหร่เนาะ
กับเรือทำที่นั่งเฉย
ก็เหลือ ชุดเพลานี้แล้วก็บันหลัง
ก็ฝาครอบ
แล้วก็ฝาครอบ ได้ลองเลยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องอัปเดต ให้พี่น้องได้รับชมครับ วันนี้ก็น้องก็ยังทำงานเหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยังอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ยังทำงานเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ